สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่ Wanaka ที่เดิมนะฮะนี่เช้าๆเราก็มาส่งเด็กๆไปโรงเรียนนะครับ พอหลังจากนั้นเราก็จะไปถ่ายรูปกันนะ นี่ลูกชาย ก็จะเป็นบรรยากาศหิมะตกนะครับที่เอลี่พอยต์นะครับที่เดิมนะครับที่นี่ สวยนะครับหิมะตกกำลังจะตกเยอะเลย ก็ไปที่ Lakefront เลยนะครับ Wanaka Lakefront ครับผม
สวัสดีครับสำหรับเช้าวันอังคาร นี่ อัปเดตนะครับวันนี้ก็หิมะตกมากกว่าเมื่อวานตั้งเยอะนะฮะ ดูลักษณะ เส้นเมฆนะฮะมันลงต่ำลง กว่าเมื่อวานเยอะนะ หิมะตกนะฮะทางฝั่งนี้ก็ตกแล้วฮะทางเขาหน้า ที่ภูโคนจะตกเยอะมาก นี่ฮะ บรรยากาศแบบว่าลงสุดขั้วเลยฮะ2 วันที่แล้วร้อนนะครับมาวันนี้แบบว่าลงมาเหลือ4เหลือ5องศาเลยนะ นี่ เย็นนะ หิมะมาแล้วนะครับ นี่เราก็อยู่ที่เอลิพอยต์นะตรงนี้ น้ำแห้งนะ น้ำแห้งเร็วมากเลย เอาครับนี่ก็บรรยากาศสดอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับจากเอลิพอยต์เราก็มาตรงที่หน้า Lake Wanaka นะครับ นี่ครับภูเขาที่เราเห็นจะเป็นหิมะนะ แล้วก็ภูเขาฝั่งที่เป็น ไปเดิน track กันนะฮะ นี่ฮะเนี่ยก็หิมะก็เริ่มลงแล้ว ก็ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับนู่นครับ ฝั่งโรเลทีก็อยู่ฝั่งนู้นนะ แล้วก็วันศุกร์กับวันเสาร์นี้นะครับก็จะมีงาน เกี่ยวกับสวนนะฮะนู่นก็จะมีกางเต็นท์กันแล้วนะใครจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะฮะ กางเต็นท์ปีนี้รู้สึกงานใหญ่พอสมควร จะเป็นพวกงาน เกี่ยวกับ การเกษตรนะฮะ นู่นฝั่งนู้นนะ นี่ก็บรรยากาศสดตอนเช้านะครับวัน อังคารที่
5นะครับ
มีนาคมปี 2024 นะครับนี่ครับโอเค